บทสวดมนต์ที่วิเศษที่สุดบทนี้เท่านั้นทำให้เกิดพลังเย็นพลังของพระพุทธคุณธรรมคุณสังคคุณของพระคาถาอิติปิโสบทนี้แล้วก็แผ่เมตตาพลังพรหมวิหารนี่แหละสำคัญมากที่สุดสวดมนต์ทำให้ผู้สวดเกิดพลังเย็นเป็นไปเพื่อ ผูกมตรไมตรี tree, กับสิ่งทั้งหลายทั้งปวงต่างๆได้ดีนี้คือบทสวดมนต์ที่วิเศษที่สุดยอดแห่งบทสวดมนต์เพราะเนื่องจากพระคถาอิทิปิโสพระคถานี้อนุภาพยิ่งใหญ่มากอนิสง์ยิ่งใหญ่เหลือล้นจริงๆให้ทุกคนพยายามสวด ทุกวันทุกวันทั้งเวลาเช้าเวลาเย็นสวดบทนี้ด้วยความตั้งใจสำรวมกายทําจิตใจให้สงบตั้งมันสวดบทนี้อย่างแน่วแน่สวดทุกวันอย่างต่อเนื่องบทสวดมนต์ที่เราควรยึดเป็นหลักปฏิบัติดอกไม้ถูกเทียนบูชาพระพุทธรูป สำรวมกายจิตใจให้สงบรวมเป็นพลังสมาธิมีสติตั้งมันตั้งใจกล่าวคำดังนี้บทบูชาพระรัตนตรัยอิมินาสกาเรนะพุทธังปูเชมิอิมินาสกาเรนะธนรรนะมังปูเชมิ อิมินาสกาเรณะสังคังปูเชมินี้เป็นคำบูชาพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เพื่อน้มน้าวจิตใจเราให้มีความเรื่อมใสในพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์อันดับต่อไปก็คือบทกราบพระรัตนตรัยอรหังสัมมา สัมพุทโธภควาพุทธังพควันตังอภิวาเทมิกราบสวากขาโตพักวาตาธรมโมธรมมังนัมสามิกราบสุปฏิปันโนภัว,วะโตสาวกสังโคสังคังนามามิกราบต่อไปก็สํารวมจิตใจให้แน่วแน่ ต่อคุณของพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์กล่าวนมโมสามจบดังนี้บทนมสการพระรัตนตรัยนมโมตัสสะภควะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะนมโมตัสสะภควะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะต,ต่อไปสำรวมจิตใจเพื่อสวดมนต์บทอิติปิโสคือบทสรรเสริญพระพุทธคุณพระธรรมคุณและพระสังคคุณดังนี้หนึ่งบทสรรเสริญพระพุทธคุณอิติปิโส ภัวาอรหังสัมมาสัมพุโทโธวิชาจรณนะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตโรปุริสะธรรมะสารถิสัตธาเทวะมนุษยานังพุโทโธปควาติกราบแปลว่าแม้เพราะอย่างนี้พระผู้มีพระภาคเจ้านั้น เป็นพระอาหารหันต์ผู้บริสุทธิ์เป็นผู้ควรแนะนำสั่งสอนผู้อื่นควรได้รับความเคารพบูชาเป็นผู้ตรัสรู้ชอบเองเป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวิชาและความประพฤติเป็นผู้เสด็จไปดีแล้วเป็นผู้รู้แจงโลเป็นสารถีฝึกบุรุษที่ฝึกได้ไม่มีใครยิ่งไปกว่า เป็นศาสดาของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายเป็นผู้ตื่นและเบิกบานแล้วและเป็นผู้จำแนกแจกธรรม 2. บทสรรเสริญพระธรรมคุณสวากขาโตปะขวัตาธรรมโมสันทิกทิโกอากาลิโกเอหิปัสิโก โอปนะยิโกปัจจตังเวทิตัโพโภวินยูฮีติกราบแปลว่าพระธรรมอันพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสด,ดีแล้วอันผู้ปฏิบัติจะพึงเห็นชัดด้วยตนเองไม่ขึ้นอยู่กับการควรเรียกให้มาดูควรน้อมเข้ามาในตน อันวินยูชนพึงรู้เฉพาะตน 3. บทสรรเสริญพระสังฆคุณสุปฏิปันโนภะควะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะควะโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนภะควะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควะโตสาวกสังโฆยะทิทังจัตตาริปุริสายุคานิอัฏฐปุริสะปุคลาเอสะภควะโตสาวกสังโคอาหุเนโยปาหุเนโยทักกิเนโยอัญชลีกะรานิโยอนุตรัง ปุญยคเขตตังโลกสสติกราบแปลว่าพระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นผู้ปฏิบัติดีเป็นผู้ปฏิบัติตรงเป็นผู้ปฏิบัติถูกทางเป็นผู้ปฏิบัติสมควรเป็นผู้ควรแก่การคำนับเป็นผู้ควรแก่การต้อนรับเป็นผู้ควรแก่การทำบุญ เป็นผู้ควรแก่การทําอัญชลีกราบไหวเป็นนาบุญอันยอดเยี่ยมของโลอันดับต่อไปเราตั้งใจเจริญพรหมวิหารบทเมตตาตนเองและสรรพสัตว์บทแผ่เมตตาให้ตนเองอาหางสุกิโตโหมิขอให้ขพเจ้ามีความสุข อาหังนิพทุโคโหโมิขอให้ขาพเจ้าปราศจากความทุกข์อาหังอเวโรโหโมิขอให้ขาพเจ้าปราศจากเวนอาหังอัพยาปัจโชโหโมิขอให้ขาพเจ้าปราศจากอุปสรรคอันตรายทั้งปวงอาหังอนิโคโหโมิ ขอให้ขพเจ้าปราศจากความทุกกายทุกใจสุขีอัต,ตานานงปะริหะรามิขอให้ขพเจ้ามีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิดบุดแผ่เมตตาให้สรรพสัตว์สัตเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกเกิดแก่เจ็บ ตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอเวราหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยอัพยาปช,ชาหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้เปียดเปียนซึ่งกันและกันเลยอะนีคาหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกกายทุกใจเลยสุขีอัตตานังปะริหะรันตุจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเทินต่อไปนี้สวดบทกรุณาปรารถนาให้ผู้อื่นพ้นทุกข์สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งสิน้นสัพพะทุกขาประมุดจันตุจงพ้นจากทุกเถิดบทมุติตายินดีเมื่อผู้อื่นได้ดีสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งสิน้น มาลัทธะสัมปติโตมิมุจจนตุต่อไปนี้สวดบทอุเบกขาสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายทั้งสิ้นกรรมมสากาเป็นผู้มีกรรมเป็นของของตนกรรมมะทายาทา เป็นผู้รับผลของกรรมกรรมะโยนิเป็นผู้มีกรรมเป็นกำเนิดกรรมะพันธุเป็นผู้มีกรรมเป็นเผ่าพันธุกรรมะปฏิสาร,รนาเป็นผู้มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยอย่างกรรม,มังกริิสันติกระทำกรรมอันใดไว้กัลยานาังวาปาปังวา ดีหรือชั่วตัสะทายาทาภวิสันติจกเป็นผู้รับผลของกรรมนั้นกราบกราบกราบสาธุสาธุสาธุาธเมื่อสวดตามนี้เสร็จแล้วจะนั่งสมาธิภาวนาก็นั่งต่อไปก่อนลุกจากนั่งสมาธิ ให้เราน้อมจิตใจอธิษฐานถึงบุญบรารมีที่เราปฏิบัติมาโปรดช่วยดลบรรดาลให้ดวงชะตาชีวิตของข้าพเจ้าดีขึ้นได้ด้วยเถิดชนะปัญหาทุกอย่างรอดพ้นอุปสรรคต่างๆได้ด้วยดีให้ชีวิตของข้าพเจ้าพบความสุข ประสบความสำเร็จเจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองเพิ่มมากขึ้นด้วยเธิดและข้าพเจ้าขออุทิศบุญกุศลให้แก่บิดามารดาปูยา่ย่าตายายตลอดทั้งสรรพสัตว์ทั้งหลายผู้เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นตลอดทั้ง เจ้ากรรมนายเวรขอให้มารับส่วนบุญที่เกิดจากการปฏิบัติของข้าพเจ้าครั้งนี้ด้วยเถิดกราบกราบกราบสาธุสาธุสาธ,สาธุขอนอบน้อมก้มกราบพระคุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์กราบกราบกราบ และขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่เข้ามารับฟังได้บุญร่วมกันนะคะให้ทุกท่านประสบความสำเร็จกับทุกเรื่องที่ดีของชีวิตนะคะสาธุส่งต่อแชร์ให้กับเพื่อนๆคนที่รักและห่วงใยด้วยนะคะเพราะความสุขที่ยิ่งใหญ่คือการให้ ขอให้ทุกท่านสุขภาพดีแข็งแรงขอให้ทุกท่านร่ำรวยเงินทองจเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นสุกาย